ครับผม มื้อนี้ปลาท๋องโก๋สว่างซาวพามาขุดมันครับมื้อนี้พันเจ็ดมังกรครับผม ถือว่าโอเคอยู่ครับ พันแต่ละพันนะครับ เอ้ย ครับผม ถือว่าใช้ได้อยู่ครับเจ็ดมังกรครับผมถือว่าใหญ่อยู่ นี่แหละครับ น่าจะได้อยู่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาลองขุดเบิ้งครับผม ขุดเบิ้งนะครับเด้อ ครับผม เดี๋ยวผ่านนะครับผม ล้อมเงานี่กันครับ โอ้ ได้อยู่ครับ นะครับ เบิ้งครับนี่ ปากครับ ลำบากนะยังไงวะ นี่ครับผม ถือว่าใช้ได้ครับผม มันเท่าปี โอ้ โอ้ ถือว่าผ่านครับผม ครับผม อ่าเบิ้งครับ เบาลูกเบาลูกสายเสียบครับพวกได้จะได้เป็นลูกเขยครับผมโอ้เกือบมึงเนาะ ต่อทานะครับผม มือฟันของเขา รถที่หลมครับ ตัวช่วยมาแล้วตัวช่วยมาแล้ว นี่ครับ คูโบต้าเหมือนกันครับแต่คนละแรง แต่หนักหำเนี่ยก็พอแห้งแล้วครับเรื่องนี้ <laughs> หนักแต่หำเนี่ยก็พอแห้งแล้ว ตัวช่วยมาแล้ว ไปแล้วไปแล้ว การขุดมันทุกวันนี้ต้องมีตัวช่วยนะครับ ไปแล้ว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  ตอนนี้เปลี่ยนแผนครับหลังจากรอบแรกนะครับใช้เป็นรถ คูโบต้าเดินตามนะครับเปลี่ยนมาเป็น คูโบต้าตัวใหญ่แล้วนะทีนี้ มันไม่ไหวครับรถไถเดินตามมันติดลม เปลี่ยนแผนครับเปลี่ยนแผนรอบนี้ อ่า จัดเต็มที่ครับรอบนี้ โอ้โห กำลังเตรียมแผนครับผม ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆยาวไปครับยาวไปวันนี้ อ่ะสรุปแล้วว่าบ่หมดนะครับผม อ่า จะรอดจะรอดไหมครับจะไหวไม่ไหว ครับผมสองตันครึ่งครับ
เสียงหมอลำยังกองเป็นทำนองลายยาวบ่าวสาว
ไปแล้วครับไปแล้วครับ สองตันขึ้นครับ มาจากเมิดบ่เมิดพี่น้องเอ้ย หายแล้วครับ เดี๋ยวว่าโอเคอยู่ครับเดี๋ยวนี้ครับผม